ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมถาวร บอนสีนะครับมีบอนสีที่สวยครับราคาวันนี้เบาๆเลยนะครับมาแบ่งปันนะครับ นี่ครับถ่ายให้ดูเลยครับวันนี้เป็นวันพุธนะครับที่ยี่สิบแปดของเดือนกุมภาพันธ์นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ยังจัดส่งได้อยู่นะครับไปรษณีย์ยังเปิดทำการอยู่นะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับวันนี้ครับ วันนี้ค่าจัดส่งก็คือเหมาเหมากี่ต้นกี่กระถางก็ได้ครับ ห้าสิบบาทนะครับสำหรับคนที่สะดวกในการโอนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกในการโอนก็มีปลายทางเซอร์วิสนะครับ ค่าจัดส่งก็เหมาเหมากี่ต้นกี่กระถางก็ได้ครับ ราคาเจ็ดสิบบาทนะครับสำหรับ ปลายทางนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ นี่ครับเจ้าสาวก็ไป หลายต้นแล้วนะครับ อันนี้เหลืออยู่ แค่นี้นะครับ นี่ครับ เจ้าสาวนะครับป้ายสวยๆเลยนะครับนี่หลอดใหม่กำลังมาแล้วนะครับ นี่สวยมากครับเจ้าสาวครับ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับกระถางสวยๆนะครับ นี่ครับราคาเบาๆนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับหลอดใหม่มานะครับสวยมากครับ เจ้าสาวนะครับเป็นบอนป้ายนะครับป้ายชมพูนะครับนี่สวยๆเลยครับอยู่ในกระถางห้านะครับ ราคาก็ไม่แพงครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ มานี่กระถางครับนี่ก็ป้ายเหมือนกันครับป้ายสวยนะครับนี่ ดูครับอาจจะทรงสูงขึ้นนิดนึงอยู่ในกระถางห้านะครับ <coughs> อันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับมีสองกระถางครับหนึ่งร้อยสามสิบกับหนึ่งร้อยบาทนะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นฉัตรธินกรนะครับนี่เป็นไม้ใบกลมๆนะครับ สวยนี่สวยมากครับ กัดสีสวยนะครับนี่มีหน่อมีอะไรขึ้นมานะครับ นี่ครับทรงสวยนะครับเลี้ยงไว้นานเลยครับฉัตรธินกรนะครับ อันนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราคาก็ เบาๆนะครับ อันนี้เป็นสีมหาโพธิ์นะครับนี่ ผมใบตอนแรกนะครับมีเป็นฟอร์มกอใหญ่นะครับ แต่ทีนี้ใบใหญ่ๆเขาหายไปหมดนะครับเด็ดทิ้งไปหมดนะครับทิ้งใบไปมั่งนะครับ อันนี้ใบใหม่กำลังจะเกิดขึ้นมาครับนี่ มีหัวแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิด ใบจะใหญ่ขึ้นมาจะเป็นสีนี้นะครับสีมหาโพธิ์นะครับ อันนี้เป็นไม้ทรงพุ่มนะครับ นี่สวยๆนะครับ อันนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอยู่ในกระถางหกนะครับ ตอนแรกฟอร์มใหญ่ฟอร์มกอนะครับ ทิ้งใบมั่งแล้วเอาใบออกมั่งครับพอดี ใหญ่แน่นตู้ไปนะครับแต่นี้กำลังแทงใบใหม่ขึ้นมานะครับ นี่ครับนี่ อันนี้ใบ แรกเขานะครับ อันนี้มีหลายต้นนะครับนี่ครับสวยๆเลยครับอันนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้จะเป็นบอนเก่าเรานะครับ อ้าวมาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นธาตุบางแก้วนะครับหน้าสีอิฐอย่างนี้เลยนะครับ นี่สวยๆเลยครับอันนี้ขอราคาเจ็ดสิบบาทเท่านั้นครับราคาก็เบาๆนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ลูกไม้นะครับนี่ลูกไม้นะครับ สวยๆนะครับป้ายสวยนะครับนี่ หลอดใหม่กำลังโมนะครับนี่ก็ติดป้ายมานะครับ สวยๆเลยครับเป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ นี่เขากำลังฮิตกันนะครับช่วงนี้ครับไม้เมล็ดนะครับ เป็นบอนป้ายนี่ติดป้ายมานะครับอันนี้ราคาเบาๆแล้วครับอยู่ในกระถางห้านะครับราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับนี่มีสองกระถางนะครับ อันนี้หน้าไม้ยิ่งสวยเลยครับนี่ครับเดี๋ยวถ่ายดูชัดๆนะครับ เป็นป้ายนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับราคาเบาๆเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้นะครับราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับ เอามาต่อท่านี้ครับ แป๊บน้ำผม ผมน้ำไปนิดนึงครับ นี่ครับมณีล้อมเพชรนะครับนี่หน้าสวยๆเลยครับ นี่หน้าดั้งเดิมเขานะครับนี่เป็นฟอร์มที่ว่าจะจัดเลยนะครับอยู่ในกระถางหกนะครับ มณีล้อมเพชรนะครับ หน้าสวยนะครับ เป็นหน้าดั้งเดิมเขานะครับนี่สวยๆเลยครับ อันนี้ขอหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับสำหรับคลิปนี้ครับลดลงไปนิดนึงนะครับ มีใครจะรับไปเลี้ยงไหมครับนี่ มณีล้อมเพชรนะครับหน้าดั้งเดิมเขานะครับหน้าสวยนะครับ ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นหน้าแผงนะครับ นี่อยู่ในกระถางหกครับ หลอดใหม่ก็กำลังมานะ อ๋ออย่างครับ แต่หน้าไม้ก็สวยนะครับ อันนี้ขอหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับนี่ราคาก็เบาๆนะครับอยู่ในกระถางหกนะครับใครที่ชื่นชอบเป็นมณีล้อมเพชรนะครับมีสองหน้านะครับ หน้าสวยนะครับหน้าแผงกับหน้าดั้งเดิมนะครับ ราคาก็ตามนั้นนะครับ โอเคนะครับมาเป็น กระถางต่อมาเลยครับ อันนี้เป็นไม้ดารานะครับเดี๋ยวนี้ดาราจะ น่าจะแผงเปลี่ยนไปหลายๆอย่างตั้งชื่อกันใหม่ก็เยอะครับเป็นไม้ฟอร์มประกวดนะครับ อันนี้ของผมก็ได้มาเป็นหน้าแผงนะครับนี่สวยนะครับ อยู่ในกระถางห้านะครับไม้กำลังเอาไปเลี้ยงเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับของผมครับ นี่ป้ายเขียวนะครับ เขาไปตั้งชื่อใหม่เป็นดาราประกายแสงก็มีนะครับแต่หน้าน้อยเขาก็สวยนะครับแต่ของผมก็ได้ประมาณนี้นะครับหน้าแผงเขียวนะครับ อันนี้ขอราคาเบาๆครับอยู่ในกระถางห้านะครับดารานพรัตน์นะครับ นี่ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราคาไม่แพงนะครับกระถางที่หนึ่งนะครับนี่กระถางที่สองครับ ติดป้ายทุกใบนะครับของผมสวยนะครับไม้ทรงสวยนะครับ เอาไปจัดตั้งได้นะครับใครที่ว่าจะไปตั้งเป็นแม่พันธุ์หรืออะไรได้นะครับ ไม้ติดป้ายมาไม่หลุดนะครับเป็นด่างเสถียรเลยนะครับ ราคาเบาๆครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับอยู่ในกระถางห้านะครับกระถางที่สองนะครับอันนี้กระถางที่สามนี่หน้าไม้สวยนี่ครับ สมัยตอนแรกๆที่ออกมาใหม่ๆโอ้โหราคาสุดปังเลยนะครับ อันนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับมีทั้งหมดสามกระถางครับ นี่หน้าไม้สวยๆเลยนะครับ เลือกได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับเป็นบอนป้ายนี่ครับสวยนะครับเศรษฐีเงินล้านนะครับ ราคาก็เบาๆนะครับอยู่ในกระถางห้านะครับเศรษฐีเงินล้านนะครับราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับราคานี้ กำลังเอาไปเลี้ยงได้เลยครับเศรษฐีเงินล้านนะครับนี่สวยๆนะครับมีสองกระถางนะครับราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับราคาก็เบาๆนะครับ เดี๋ยวมาต่อทางนี้นะครับ อันนี้เป็นไม้ที่เก็บไว้นานครับลงหัวนะครับ เป็นนางรากสดนะครับนางรากสดเทวีนะครับ นี่หัวไม่ต้องห่วงนะครับน่าจะใหญ่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนแรกอันนี้เป็นต้นหน่อเขานะครับแต่ต้นต้นต้นแม่เขา มันหักไปนะครับนี่มันสูงจัดนะครับ นี่แทงหน่อขึ้นมาใหม่นี่ครับนี่ นางรากสดเทวีนะครับ หัวจะหน่อจะไกลกว่า ออกมาไกลนี่เขาแสดงว่าหัวน่าจะมีใหญ่แล้วนะครับแต่ผมยังไม่ได้เปิดดูนะครับแต่เลี้ยงไม่นานแล้วครับ ต้นดั้งเดิมเขาใหญ่นะครับแต่ทีนี้ ผมไปโดนหักไปหน่อยครับสูง แต่นี้แทงหน่อขึ้นมาใหม่เลยครับ อันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับอยู่ในกระถางหกนะครับ นี่นางรากสดนะครับใครเอาไปต่อไป ดูทำจำนวนหรืออะไรได้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าเกิดไม่มีใครรับก็เดี๋ยวเก็บไว้ทำแม่พันธุ์ต่อนะครับ ราคาก็เบานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มาต่อท่านี้ครับอันนี้เป็นพญามุจลินนะครับนี่ กำลังกัดสีเลยครับอันนี้มีทั้งหมดสามกระถางนะครับ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับวันนี้ขอสามสิบบาทนะครับ นี่พญามุจลินนะครับกระถางที่สองนะครับ มีทั้งหมดสามกระถางนะครับ สวยๆนะครับใครที่ชื่นชอบเป็นบอนกาบนะครับ ถ้าเกิดกัดสีแบบสีจะจัดจัดนี่โอ้โหสวยมากนะครับมีทั้งหมดสามกระถางนะครับ อันนี้ขอราคากระถางละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ นี่ครับ สามกระถางนะครับราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อหนึ่งกระถางนะครับ สวยๆเลยครับวันนี้ครับ ราคาเบาๆไปเลยนะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นหงส์ดรุณนะครับนี่ราคาก็อยู่ในกระถางห้านะครับราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับหงส์ดรุณนะครับ ราคาก็เบาๆนะครับเป็นบอนกัดสีนะครับสวยนะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นยักษ์นะครับยักษ์อินทรชิตหน้าทองนะครับ นี่เป็นตับยักษ์นะครับ อันนี้น่าจะมีหลายมีสองต้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เป็นฟอร์มกกนะครับอันนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราคาก็เบาๆนะครับ อันนี้ชินบัญชรนะครับนี่หน้าเข้มๆนะครับ มีลูกขึ้นมานะครับนี่ อยู่ในกระถางห้านะครับ ชินบัญชรนะครับอันนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ อันนี้ไม้จะเป็นจัดอยู่ในฟอร์มแล้วนะครับ อันนี้เป็นเพชรราชานะครับนี่ส่ง อันนี้ได้แดดขึ้นมาหน่อยก็คือใบนี้จะ ป้ายติดป้ายขึ้นมาครับเพชรราชาเป็นบอนป้ายนะครับแต่ผมมีหลายกระถางแต่ มันอยู่ในตู้แบบแน่นจัดก็เลยไม่ค่อยโดนแสงเท่าไหร่แต่นี้เริ่มมาแสงมาแล้วครับนี่ เริ่มใบเริ่มป้ายมาแล้วครับอันนี้ขอเจ็ดสิบบาทเท่านั้นครับราคาเบาๆครับ เดี๋ยวขยับไม้นิดนึงครับ เดี๋ยวดูทางนี้ต่อเลยครับ มาต่อทางนี้เลยครับ อันนี้เป็นพญาดำรงนะครับนี่สวยๆเลยครับ อยู่ในกระถางหกนะครับ อันนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับพญาดำรงนะครับ อยู่ในกระถางหกนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพญาดำรงนะครับสวยๆนะครับ มีทั้งหมดสองกระถางนะครับ พญาดำรงนะครับเป็นบอนนี่ป้ายนะครับบางกระถางก็ไม่ป้ายครับแต่ของผมสองกระถางนี่ป้ายนะครับ พญาดำรงครับเอ้ครับขอกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ พูดนานติดลิ้นจะรัวนะครับบางครั้งต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็นยักษ์นะครับ ยักษ์ลนพักนะครับ นี่หน้าไม้สวยแล้วครับ แสงบางแสงครับ นี่สวยๆอย่างนี้เลยครับยักษ์ลนพักนะครับ เป็นบอนกัดสีนะครับนี่สีสวยนะครับยิ่งโตขึ้นยิ่งสวยครับ เป็นยักษ์ลนพักนะครับอยู่ในกระถางห้านะครับ นี่ราคาครับ ก็เบาๆนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับ ยักษ์ลนพักนะครับมีสองกระถางนะครับ อันนี้ก็กัดสีสวยนะครับ สองกระถางทั้งสองกระถางเลยครับ ยักษ์ลนพักนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ นี่สองกระถางนี้จะสวยมากครับ ผมมีหลายกระถางนะครับแต่ทีนี้ก็สองกระถางนี้จะสวยครับ ยักษ์ลนพักนะครับ อ่ามาต่อท่านี้ครับ อันนี้เป็น ได้มาในนามคุ้มทรัพย์นะครับ นี่กัดสีเหมือนกับ ด่างเกยใช้นะครับแต่ไม่ใช่นะครับโตขึ้นจะคนละแบบเลยนะครับอันนี้เป็นคุ้มทรัพย์นะครับ นี่สวยๆเลยครับ นี่หน้าไม้สวยนะครับอยู่ในกระถางห้านะครับ อันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับต่อหนึ่งกระถางนะครับ นี่ครับมีทั้งหมดสองกระถางนะครับอยู่ในกระถางห้านะครับนี่ ดูหน้าไม้นะครับคุ้มทรัพย์นะครับ เอาไปตั้งที่บ้านสวยนะครับ ไม้จะกัดสีคล้ายๆกันนะครับ กระด่างเกยชัยนะครับแต่ไม่ใช่นะครับ อันนี้โตมันจะคนละทรงนะครับผมบางทีจำผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับคุ้มทรัพย์นะครับมีสองกระถางนะครับ ราคากระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นหัวใจมังกรนะครับนี่สวยๆเลยครับ ลายขึ้นลายสวยนะครับอันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ อันนี้เป็นสีป่าดนะครับเป็นบอนเก่าๆเรานะครับ สวยๆนะครับ กัดสีสวยนะครับอันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับราคาก็เบาๆนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นยักษ์นะครับยักษ์สุรเสนนะครับนี่อันนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับ นี่ราคาเบาๆเลยนะครับวันนี้ครับ อันนี้เป็นสุโขทัยครับเอสุโขทัยสองนะครับ นี่ดูบอนนะครับอยู่ในกระถางห้าครับของผมจะอัพกระถางเรียบร้อยครับอย่างน้อยก็กระถางห้านะครับ ราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ชายชนนะครับ อันนี้ขอเจ็ดสิบบาทเท่านั้นครับราคาเบาๆเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็น บอนสีลายเสือดาวนะครับเป็นนางเสือดาวนะครับนี่ราคาก็เจ็ดสิบบาทครับอยู่ในกระถางห้านะครับมีไม้ไซส์ใหญ่เลยนะครับเอาสามารถเอาไปเลี้ยงนอกตู้นะครับ นี่ครับ นางเสือดาวมีสองกระถางนะครับนี่สวยๆเลยครับ ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทนะครับใครที่ชื่นชอบเป็นบอนสไตล์แบบนี้นะครับเอาไปเลี้ยงได้นะครับ ราคาก็เบาๆนะครับเจ็ดสิบบาทเท่านั้นครับ มาทางนี้ครับอันนี้อสงไขยนะครับหน้าชมพูนะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นบอนบ้านๆเก่าๆเรานะครับนี่ เป็นฮกหลงชมพูนะครับหน้าชมพูนะครับราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับมีทั้งหมดสามกระถางนี่สวยๆเลยครับฮกหลงหน้าชมพูนะครับ กระถางนึงมีหลายต้นนะครับนี่ผมจัดแยกไว้ให้แล้วครับวันนี้ปล่อยไปเบาๆเลยครับราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับใครเอาไปตั้งเป็นฟอร์มกอที่หน้าบ้านได้นะครับ อ่ามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นพันท้ายนรสิงห์นะครับนี่ไม้แยกหน่อนะครับ ทรงสวยนะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ อ่ามาทางนี้ครับอันนี้เป็นไก่ฝรั่งนะครับไม่ใช่ไก่เศรษฐีนะครับ จะออกแดงๆนะครับอันนี้ขอหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับอยู่ในกระถางสองต้นนะครับในหนึ่งกระถางนะครับ ครับเดี๋ยวมาชมตรงนี้ต่อเลยครับ อ้าวอันนี้เป็นยักษ์นะครับยักษ์รามาสูรนะครับ เป็นบอนเก่าๆเรานะครับนี่เริ่มสีเริ่มมานะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับอยู่ในกระถางหกนะครับ อันนี้ ขอราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ยักษ์รามาสูรนะครับ ยักษ์ตระกูลเก่าๆเราต้องใช้เวลาในการเลี้ยงนะครับนี่สีเริ่มมานะครับยักษ์รามาสูรนะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับต่อหนึ่งกระถางนะครับ มีทั้งหมดสองกระถางนะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับ นี่จะโตเร็วและกัดสีสวยนะครับ นี่สวยๆนะครับราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นตะละแม่นะครับนี่สวยๆนะครับราคาก็หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับอยู่ในกระถางห้านะครับตะละแม่นะครับ อันนี้เป็น เจ้ากรุงลงกานะครับ อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้นะครับราคาเบาๆเลยครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นพรพระล่วงนะครับวันนี้เละๆไปเลยครับหนึ่งร้อยบาทครับพรพระล่วงครับ ราคาก็เบาๆนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ มาทางนี้ครับอันนี้เป็นบันดาลทรัพย์นะครับนี่สวยๆเลยครับกับสีสวยนะครับออกน้ำตาลน้ำตาลหนึ่งร้อยบาทนะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็น รวยล้นฟ้านะครับแหมรวยล้นฟ้าไทยนะครับ นี่สวยๆมีจีนมีไทยด้วยนะครับอันนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทครับมีสองกระถางนะครับ นี่ครับราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับกระถางละหนึ่งร้อยบาทครับเราเอ้รวยล้นฟ้านะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับ อันนี้เป็นเพชรบ้านปทุมนะครับนี่ อยู่นานเหมือนกันครับนี่น่าจะลงหัวแล้วครับอันนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้เป็น เลี้ยงไว้นานเลยนะครับ อันนี้เป็น ลูกไม้นะครับลูกไม้มณีจันทร์นะครับเนี่ยอยู่ในฟอร์มกกเลยครับ นี่ลูกไม้มณีจันทร์นะครับกระถางนี้กระถางห้านะครับอ่า นี่ครับอันนี้ขอเจ็ดสิบบาทเท่านั้นครับราคาเบาๆครับเอาไปเลี้ยงได้นะครับ ลูกไม้มณีจันทร์นี่ป้ายนะครับแต่ทีนี้อันนี้กระถางนี้ไม่ป้ายนะครับแต่ก็เป็นฟอร์มสวยนะครับ เอาไปเลี้ยงได้นะครับเจ็ดสิบบาทเท่านั้นครับราคาก็เบาๆนะครับ เดี๋ยวทางนี้ต่อนะครับ แป๊บ อ่าโอเคนะครับวันนี้ก็มีไม้มาให้ชมประมาณแค่นี้ครับใครสนใจนะครับทักทายเข้ามาได้ครับเบอร์ครับศูนย์ แปด สี่ครับ เก้า เจ็ด แปด หก แปด หนึ่ง แปดนะครับเบอร์นี้ครับสามารถติดต่อทัก add ไลน์เข้ามาได้ขอชมต้นไม้ได้นะครับ ค่าจัดส่งก็ยังเหมือนเดิมนะครับราคาก็โทรเข้ามาพูดคุยกันนะครับสนใจทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะครับ วันนี้ถ้าเกิดพูดอะไรผิดไปต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับยังไงช่วยกดติดตามช่องถาวร บอนสีด้วยนะครับสวัสดีครับ